สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลสำคัญทางพระพุทธศาสนากันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีกันนะครับ เริ่มจากพระนามเดิม พระนางมหาประชาบดีโคตมี เป็นพระราชธิดาในพระเจ้าอัญชนาธิปราชแห่งกรุงเทวทหะ แคว้นโกริยะ และเป็นพระคณิษฐภคินีของพระนางสิริมหามายา ผู้เป็นพระพุทธมารดา ดังนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมี จึงเป็นพระมาตุฉาของพระสมณโคดมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ทรงเป็นภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนา และทรงได้เรียนกรรมฐานและปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านว่าเป็นเอกตทัคคะ คือเลิศกว่าผู้อื่นในทางรัตตัญญู คือผู้มีรู้ราตรีนานนั่นเองครับ พระนางเป็นพระมาตุฉาของพระพุทธเจ้า และเมื่อพระนางสิริมหามายาสวรรคตแล้ว หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน ในกาลต่อมาพระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงแต่งตั้งพระนางมหาประชาบดีโคตมีไว้ในตำแหน่งพระอัครมเหสี ซึ่งพระนางได้ทรงถวายการอภิบาลเจ้าชายสิทธัตถะเสมือนเป็นพระราชโอรสของพระองค์เอง พระนางมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งพระนามว่าเจ้าชายนันทะ และมีพระราชธิดาพระองค์หนึ่งพระนามว่าเจ้าหญิงรูปนันทานั่นเองครับ พระนางได้ทรงแสดงความประสงค์จะบวชในพระพุทธเจ้าในคราวที่พระองค์เสด็จไปโปรดพระพุทธบิดาและพระประยุรญาติณกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงอนุญาตให้พระนางผนวช เนื่องจากยังไม่เคยทรงอนุญาตให้สตรีอุปสมบทในพระพุทธศาสนานั่นเองครับ ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองเวสาลีและประทับอยู่ที่กุฏาคารศาลาป่ามหาวัน พระนางมหาประชาบดีพร้อมด้วยเหล่านางสากิยะจำนวนมาก จึงได้ปลงพระเกศาห่มผ้ากาสายะ เป็นการแสดงเจตนาที่จะบวชอย่างแรงกล้า โดยเสด็จไปยังกุฏาคารศาลาป่ามหาวัน เมืองเวสาลีนั่นเองครับ เพื่อทรงทูลขออุปสมบท โดยพระนางได้ทรงแจ้งพระประสงค์ต่อพระอานนท์ให้นำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ขอให้พระนางพร้อมทั้งเหล่านางสากิยนีได้อุปสมบทภิกษุณีในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระอานนท์ใช้ความพยายามอยู่หลายหน พระพุทธเจ้าจึงทรงออกหลักปฏิบัติเป็นพิเศษสำหรับสตรีผู้ที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา คือครุธรรมแปด ซึ่งพระนางมหาประชาบดีโคตมี ทรงยินดีปฏิบัติครุธรรมทั้งแปดประการนะครับ จึงได้รับการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งเหล่านางสากิยนีด้วยนะครับ หลังจากการอุปสมบทพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ได้ทรงเรียนกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงประทานและปฏิบัติอย่างจริงจัง จนได้บรรลุพระอรหันต์ ภิกษุณีเหล่าสากิยนีที่อุปสมบทท่านก็ได้บรรลุพระอรหันต์เช่นกันนะครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงครุธรรมแปดประการนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง แม้บวชมานานนับร้อยปีก็ต้องกราบไหว้ภิกษุแม้บวชในวันนั้น สอง ต้องจำพรรษาอยู่ในวัดที่มีภิกษุ สาม ต้องไปถามวันอุโบสถและรับฟังโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน สี่ ต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่ายหลังจำพรรษาแล้ว ห้า ต้องประพฤตินัตในสงฆ์สองฝ่ายเมื่อต้องอาบัติหนัก หก ต้องเป็นสิกขมานาสองปีก่อนจึงขออุปสมบทในสงฆ์สองฝ่ายได้ เจ็ด ต้องไม่ปริพาทด่าว่าภิกษุไม่ว่าในกรณีใดๆ แปด จะว่ากล่าวตักเตือนภิกษุไม่ได้ แต่ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนได้นั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม นั่นก็จบลงแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวของพระนางมหาประชาบดีโคตมี ชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ